คนไทยไม่เคยทิ้งกันนะคะ ยิ่งเวลาเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมแบบนี้เราก็จะเห็นภาพของความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆ ระดมสรรพกำลังกันเข้าไปส่งมอบน้ำใจให้กับผู้ประสบภัย
อืมครับ
หนึ่งในนั้นนะคะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกของเราก็เป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆค่ะ แล้วก็ส่งไปมอบให้กับผู้ประสบภัยด้วย ล่าสุดวันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ส่งมอบสิ่งของที่รับบริจาคมาให้กับมณฑลทหารบกที่ 31 เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยต่อไปค่ะ คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ได้ทำการส่งมอบสิ่งของ อาทิน้ำดื่ม นมถั่วเหลือง ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมแบบห่อใหญ่ๆค่ะ ตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ซึ่งได้รับบริจาคมาจากหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆ ภายใต้โครงการกองทัพบกโดยช่อง 5 รวมใจช่วยภัยพิบัติ ซึ่งในการส่งมอบครั้งนี้ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ส่งมอบสิ่งของบริจาคไปให้กับทางมณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบในจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร และอุทัยธานี สำหรับนำสิ่งของบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป รองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ยังได้รับมอบน้ำดื่มจำนวน 100 แพ็คจากวัดบวรมงคลราชวรวิหาร ที่ได้มามอบให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเพื่อให้นำไปส่งต่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอีกด้วย โครงการกองทัพบกโดยช่อง 5 รวมใจช่วยภัยพิบัติจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือจากประชาชนทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือว่าภาคประชาชนนะคะ สามารถนำของบริจาคนำเงินบริจาคมามอบให้กับเรา เพื่อเป็นการส่งต่อความช่วยเหลือไปถึงมือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยในเบื้องต้นค่ะ กองทัพบกโดยช่อง 5 รวมใจช่วยภัยพิบัติส่งความห่วงใยส่งน้ำใจผ่านททบ 5 ให้กับผู้ประสบภัย คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะคะ จะบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้ สิ่งที่เราต้องการมากๆเลย และเราคิดว่าผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆ ก็กำลังต้องการมากๆเช่นเดียวกัน พวกข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม ท่านสามารถนำสิ่งของเหล่านี้มาบริจาคได้ที่ททบ 5 ถนนพหลโยธิน สนามเป้า มาได้ทุกวันนะคะ ในวันและเวลาราชการ หรือถ้าไม่สะดวกจะนำสิ่งของมาบริจาคง่ายสุดเลยค่ะ บริจาคเป็นเงินช่วยเหลือนะคะ เราเปิดบัญชีไว้แล้ว แล้วก็เลขบัญชีเนี่ยขึ้นให้ที่หน้าจอ ธนาคารไทยธนชาติจำกัดมหาชน ชื่อบัญชีททบร่วมใจช่วยเหลือภัยพิบัติ เลขที่บัญชีค่ะ 021 7 576 98 2 สามารถร่วมบริจาคทั้งสิ่งของและเงินได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ